มีอะไร เวลามีอะไรคะ แหว อะไรคะ
เปิดทีวีบอกเปิดทีวี
ลีลีอะไรที่
เปิดทีวี
ทีวีอ๋อทีวีเหรอคะ
เปิดทีวีหนูจะเล่น
อันนี้รีโมทเหรอคะ
นี่หมอค่ะนี่เอามาสองอันเห็นไหมไม่พีด้วย
ที่โดด <laughs> เรียกว่า เขาเรียกว่าเอ่อจอยเกม
เล่นกับออฟไม่สนุกหรอก
จอยเกมอืม
เล่นก็มีแต่แพ้
คืออะไร ใครแพ้
เล่นก็มีแต่แพ้
นั่นนะซื้อของเล่นมาให้น่ะ อยู่ในห้องอ่ะ ไปแกะไหม
ไปดูไหมไปดูไหม
ไปแกะไหม
เฮ้ยของเล่นไปดูของเล่น
ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่
ของเล่น
เฮ้ยไป
ของ
ของเล่น
ดูของเล่นใหม่ปะ
เล่นนะของเล่นนะ
ของเล่น
ของเล่น
ของเล่นใหม่ไปดูไหม เดี๋ยวเนื้อซื้อมาให้ไปดูไหม
ไป
ไปไป ไป
ไป ไป ไป
ไปจะลุกไม่ลุกไปไหนล่ะจะลุก
เอาลูกไปนำไปนำไป ไปห้องนู้น ไปห้องนู้น
ไปห้องเวไปห้องเว
เก็บของนี่เก็บ
ห้องเวห้องเว
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้
ของด้วย
เออ
โอ
ก่อน
อุ้ย
้
เป็นระเบียบเรียบร้อยเว้ย
อืม
เออเก็บดีๆ เก็บดีๆ
ถ้าให้บังเนินมาเลี้ยงเล่นเสร็จตรงไหนก็ทิ้งตรงนั้นเลย
เอาเก็บ เอออู้ยเก่งมากเลยลูก เก่งมาก
นี่
เออ วางไว้
นี่
โอ้ ต้องเป็นระเบียบไป
นี่ลูกป้าป้าตรงอย่างนี้ระวังสะดุดนะ
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้สะดุดไปแล้วรอบ
ไปลูกไปอ่ะห้อยห้อยห้อย
ไปไปห้องเราไปห้องเรา
ห้อยเป๋าห้อยเป๋า
ไปแล้วไปแล้ว
ไปดีกว่า ห้อยเป๋าไปดีกว่า เบิ้งมีตังค์จักบาทเนี่ยเบิ้ง
นี่เน็ต
มีไหม มีตังค์ไหม
เน็ต
หึ
เดินเดินโซนสอง
โอ้โห
ไม่ได้
น่าจะเวียนหัว
ลองแล้วไม่ได้
เป็นวันนะ
ไม่ได้ Morning และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเริ่มต้นรายการด้วยการอัปเดตหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาคือวันที่สี่เนาะอ่ะตัวแรก อีออน มองว่าเป็นลักษณะของการเด้งเพื่อลงต่อตรงนี้ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะครับเช่นเดียวกันกับ เอ เอส อ่า เอ เอส เนี่ยมีลักษณะของการดึง ตรงนี้ เป็น price action ได้นะครับ ตำแหน่งการเกิดเนี่ยถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว วันนี้เนี่ยถ้าจะเล่น เอ เอส นะครับ ห้ามต่ำกว่านะ ห้ามต่ำกว่า สี่จุดห้าแปด ถ้าราคาสามารถประคับประคองได้อยู่ในโซนที่เหนือ สี่จุดห้าแปด สามารถเก็บของได้ครับ แล้วก็เล่นในระยะสัปดาห์ คือต้องปิดทำกำไรภายในสัปดาห์นี้ครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นี้เนาะ แล้วก็ stop loss นะครับ จะอยู่ที่ สี่จุดสี่ศูนย์ ต่อด้วยตัว แบม ตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าต่อ แบม เนี่ย ดึงลงก็จริงครับ แต่มันมีการดึงกลับ หน้าตาจะคล้ายๆกับตัว ดัชนี เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้แบมมองว่ามีโอกาสที่จะเล่นได้นะครับ กรอบข้างบนอยู่ที่ เก้าจุดเก้า เจ้า อันนี้จบเกมไปแล้วนะครับ แต่ว่า ให้รอดูนะครับว่ามันจะมีเขียวดึงโซนนี้หรือเปล่าเป็นไปได้นะแต่การเขียวดึงในโซนล่างแบบนี้นะฮะไม่ได้หวังการกลับตัว หวังว่าจะเล่นสั้นๆนะครับกรอบก็ไม่น่าจะเกินสามวัน เจ เอ็ม ที อันนี้จบเกมไปแล้วนะครับไม่มีอะไร อาร์ บี เอฟ ก็จบเกมนะครับตามที่แจ้งเลย เจ มาจบเกมเหมือนกันดึงก็ไม่ได้ช่วยนะครับตำแหน่งนี้แทนก็จบเกมนะครับ ที แอล ไอ จบเกมไปแล้วนะครับมีการดึงกลับ ต้องรอดูครับวันนี้ถ้าเล่นต่ำกว่าสิบบาทสิบสตางค์ก็ไม่มีจังหวะเข้านะครับ ซี บี จี ยังลุ้นไปต่อได้นะ Stop Loss ผมขอใช้เป็น เจ็ดสิบแปดจุดสองห้า นะครับ China เนาะ อ่ะสวยนะครับตัวตัวนี้คือยกตามได้เลยก็วาง Stop Loss ที่ หกจุดห้า กันกุล ที่เดิมนะครับไม่อัปเดต เค ซี จี ก็ตำแหน่งเดิมนะครับ เค เจ แอล โอเคอ่ะตรงนี้เนี่ยถือว่าหลุดโลเรียบร้อยนะฮะ ถ้าใครจะรอ คือใครยังมีของอยู่อ่ะก็รอไปนะครับ ใช้ stop loss ที่ เจ็ดจุดหกห้า แต่ใครที่ออกมาแล้วก็คือออกนะฮะ เอส บี Next โอเคอ่ะจริงๆถือว่าหลุด stop นะครับแต่มันก็ดึงกลับเนาะใครที่ยังไม่ได้ขายก็รอนะครับส่วนใครที่คัดไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับถือว่าทำตามระบบ แล้วก็ Advance ตัวนี้ยังยังลุ้นไปต่อคือ คือ Advance Graph แล้วก็ InTouch เนี่ยผมบอกแล้วให้มองตามตัว InTouch เนาะมันจะวิ่งตามตัว InTouch นะครับ ส่วน โอ เค เจ อันนี้ไม่เกี่ยวนะผมเอามาเฝ้าดูเองก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวดัชนีเนาะ อ่านี่นะครับ ดัชนีเนี่ย ผมเคยตีกรอบให้ดูแล้วนะครับซึ่งกรอบบนนะจะอยู่ที่หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งซึ่งผมบอกว่า ให้เป็นหนึ่งสี่เจ็ดห้าละกันนะถ้ายังจำกันได้นะครับส่วนกรอบล่างเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งสี่สี่สี่นะฮะแล้วมันก็หลุดเว้ย เห็นปะมันก็หลุดแล้วมันก็กลับมาที่หนึ่งสี่สี่สี่อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยมองเป็นการดีดในระยะสั้นได้แล้วมันต้องดีดภายในวันจันทร์นี้นะครับถ้า วันจันทร์นี้ไม่ยอมกลับขึ้นมาของดัชนีเนี่ย มันจะไม่กลับแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะดัชนี คือ โอ้โห ยังไงก็ตามอ่ะห้ามต่ำกว่า หนึ่งสี่สี่สี่จุดสองห้า ถ้าต่ำกว่านี้คือซึมลงได้เลยเตรียมเปิด short ชุดใหญ่ๆไว้ได้เลยโอเคไหมครับ ส่วน เอส ห้าสิบ เอส ห้าสิบ ไม่ได้แย่เท่าเซตนะครับ ตอนนี้มีลักษณะของการดึงก็น่าที่จะกลับขึ้นไปเล่นในกรอบบนได้นะครับที่ เก้าร้อยสามสิบ นะ ในชุดเล็กเนี่ยห้านาทีเนี่ยถือว่าดึงได้ค่อนข้างดี Stop Loss ของ เอส ห้าสิบ นะครับจะอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ จุด ถ้าหลุดก็ต้องยอมมอบตัวครับ ต่อด้วย หุ้นติดสแกนของวันนี้กันเลยนะครับ ตัวที่ผมจะต้องเตือนชุดแรก นั่นก็คือตัว ยี่สิบสี่ ซี เอส ซึ่งถือว่าทิ้งตัวลงมาแล้ว แต่ว่า ยี่สิบสี่ ซี เอส เนี่ยเราอาจจะหาจังหวะในการเล่นได้โดยการดูเขียวแรก ถ้ามีการดึงผมคิดว่าไม่วันจันทร์ ก็ไม่เกินวันพุธนะครับ น่าจะมีการดึงได้แล้ว เพราะว่ากรอบมัน ค่อนข้างชัด แล้วก็ถ้าให้ดีต้นทุนควรจะอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับ สี่จุดสาม แต่แต่ตรงนี้ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะอ่าให้เข้าใจตามนี้นะครับ ส่วน C Farm อันนี้จบรอบไปแล้ว แล้วก็แน่นอนถ้า C Farm มีเขียวดึงตรงเนี้ยนะ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองแปด อะไรเงี้ย ใช้ได้ โอเคเลย แต่ตรงนี้ไม่ใช่สัญญาณซื้อ ไม่ใช่แบบว่า เอ้า จะไปซื้อ หนึ่งจุดสองแปด ทำไมในเมื่อเราสามารถซื้อ หนึ่งจุดสองสอง ได้ คือไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันนะครับ ตรงนี้มันมันไม่มีแรงดึงกลับ ซื้อไปก็ลงต่อ เราซื้อเมื่อมีสัญญาณซื้อเท่านั้นนะเมเจอร์นี่จบจบรอบแล้ว ปล่อยได้เลยนะครับ การดึงก็ไม่ได้ช่วยอะไร แอล เอช ตอนนี้จบรอบแล้วนะครับ ปล่อยไปได้เลยครับ ดี ไอ เอฟ เนี่ยถือว่าจบรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เกิดซิกแซกแล้วด้วยซ้ำเนาะอ่ะ มาดูต่อกับหุ้นสวยของวันนี้นะครับ ตัวแรกคือโอกระจูที่เข้าตลาดมาเมื่อวันศุกร์นะ ถือว่าปิดได้ค่อนข้างสวย นะไปปิดที่ สิบสองจุดสี่ เกือบ high ของวันนะ high ทำ สิบสองจุดห้า ตัวนี้ใช้ stop loss ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ถ้ารับความเสี่ยงได้เล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าให้เล่นเป็น day trade นะครับ ไม่ไม่ติดมือ ไม่ห่อกลับบ้านเห็นไหมครับ เพราะว่าวันแรกอะ volume มันดีอยู่แล้ว แต่วันหลังๆมา volume มันจะหายไปนะครับ หุ้นใหญ่แค่ไหนก็ตามก็หาย ต่อด้วยตัวทาคุนินะครับ ทาคุนินี่กลับตัวขึ้นย่อย อันนี้คือกลับตัวเลยนะครับ ก็เล่นในกรอบได้ครับ แนวต้านแรกก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาทสิบเอ็ด ตังค์นะครับ แนวต้านถัดไปอยู่ประมาณบาทยี่สิบ บาทสามสิบเนาะ stop loss จะอยู่ที่บาทถ้วนนะครับ แล้วก็บางจากกับ บี ซี พี บี ซี พี เนี่ย ถือว่า มีเขียวประโดดซึ่งโอ้โหแรงแบบแรงมากๆนะครับ ก็น่าจะแรลลี่ได้ครับ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ stop loss ก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ดถ้วนครับ ถัดมาคือ Planet อันนี้ก็กลับตัวแล้วนะครับ คล้ายๆกับตัวทาคุนิเลย แต่ตำแหน่งของการกลับตัวอยากให้ดูนิดนึงนะครับ ทาคุนิมากลับอยู่ในโซนกลางๆนะครับ แต่ว่าตัว Planet เนี่ยถือว่ากลับตัวในโซนบน ตัวนี้มีโอกาสที่จะกระชากขึ้นไปชนแนวต้านได้ดีกว่าเนาะ ให้แนวต้านที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ใช้ stop loss ที่ เก้าสิบแปด สตางค์ ต่อด้วยคิสคิสก็มีการกลับตัวเหมือนกันนะครับ แต่มันก็มันก็ยังมีการดึงลงมาใช่ไหมเออคิสมีการกลับตัวขึ้นย่อยนะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสขึ้นไป test high ได้ครับที่ ห้าจุดสาม stop loss จะใช้ สี่จุดเจ็ด นะครับ แล้วก็โมชิโมชิเป็น V shape นะครับ ไม่ใช่การกลับตัว ก็วาง stop loss ที่ สี่สิบสามจุดห้า เล่นสั้นๆ ภายในสัปดาห์นี้นะครับ แนวต้านอยู่ที่ สี่สิบเก้า หุ้นราช หุ้นราชไม่มีอะไรนะ pattern มีการดึงคล้ายๆกับตัวเซตแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยเอามาให้ดู มีโอกาสที่จะขึ้นไป test สามสิบสาม แล้วก็เบรกได้นะ stop loss เอาไว้ที่ สามสิบเอ็ด บาท เอ ยู ทรงมันแปลกๆ ก็ตามดูหน่อยแล้วกันนะครับ คือมันมีการเคลียร์บนไป ถ้าเคลียร์บนแล้วไม่ผ่านเนี่ย ควรที่จะลงเลย แต่ว่ามันยังมันยังขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าชุดนี้น่าจะเบรกนะครับ สิบจุดสอง ก็เป็นการชน spread เนาะ แล้วก็แนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็ตัวแบม อ่า แบมที่พูดไปแล้วนะครับ ให้แนวต้านที่ สิบจุดสอง ได้เลยนะครับ stop loss จะลึกนิดนึงนะ แปดจุดแปด นะครับ แล้วก็ ซี เค พี ก็จะคล้ายๆกับตัวแบม แต่ว่าแบมจะสวยกว่าเนาะ ซี เค พี เป็น sideway นะครับ แนวต้าน ตัวนี้จะสังเกตได้เลยว่า high มันต่ำลงเรื่อย อันนี้ดูไม่ดีนะ แนวต้านจะให้ที่ สามจุดแปดหก นะครับ stop loss อยู่ที่ สามจุดหกศูนย์ แล้วก็ตัวตัวสุดท้ายคือ Echo Echo ก็ฝากเฝ้านะครับ หน้าตาเหมือนเซตเลย ถ้าเซตพาลงก็ปล่อยไปนะฮะ stop loss อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครับ แนวต้าน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เล่นในกรอบ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ได้นะถ้าให้กาดอกจันเนี่ยผมอยากจะกา สาม ตัวเลยนะฮะ นั่นก็คือตัวทัคุนิ Planet แล้วก็ Kiss นะครับ แต่ สาม ตัวเนี้ยตัว pattern ที่สวยที่สุดเป็นการพักโซนบนคือตัว Planet เนาะอ่ะเพื่อนๆสามารถไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองได้เลยครับ แต่ใครถามคำถามนี้ไว้เรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิป แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ใครที่อยากจะไปเทรดในตลาดทองคำนะครับ ตอนนี้ช่อง Money Hero เนี่ยเราเปิดรับสมัครนักเรียนเทรดทอง วี พี รุ่นที่ สอง ภายในเดือนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะสมัครแล้วก็เริ่มเรียนได้เลยนะครับ เรามีคลิปพร้อมแล้ว ยี่สิบ คลิปปรับพื้นฐานให้ ส่วนในเดือนพฤศจิกายนนะครับ จะพาดูตลาดหน้าเทรดสดจำนวน ยี่สิบ วันคือแบบโคตรคุ้มนะฮะ เข้ามาเนี่ยจะมีจะมีคลิปพื้นฐานให้ ยี่สิบ คลิปนะครับ แล้วก็จะมีไลฟ์สดอีก ยี่สิบ ครั้งนะครับ ราคาถูกสุดๆนะ แนะนำว่าสอบถามเข้ามาได้เลยครับที่ ไลน์ at Money Hero เดี๋ยวเรามาดูคำถามกันบ้างครับ อยากได้ พี ที อี พี ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อยากได้ พี ที ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะ จะมาถึงไหม หมายถึงว่ามันจะลงต่อใช่ไหมฮะ แต่ทรงมันลงอยู่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผมว่าเป็นไปได้ครับ คุณพี่ครับ เพราะชุดนี้ทั้งชุดเนี่ย อ่ะโอเคไอ้ไอ้ล่าสุดมันกลับตัวขึ้นย่อยก็จริง แต่ผมไม่ได้มองว่ามันมันมันคือการกลับตัวเนาะเพราะว่าขาลงมันแรงมาก ก็คิดว่าเป็นไปได้ครับ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรืออาจจะต่ำกว่า พี เอส แอล แนวโน้มไปต่อไหม พี เอส แอล ฝั่งเดินเรืออื้อหือ มันทิ้งลึกเกินไปครับ ตรงนี้เกิด A shape จริงๆ A shape สังเกตเห็นตั้งแต่วันวันเนี่ยวันที่สองเลย แต่มันไม่ชัดครับ แต่ไอ้วันที่สามตุลาเนี่ยชัดมาก อันนี้อันนี้ต้องถอยแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ยิ่งโคตรชัดนะครับ ถ้าชุดนี้เป็นการเด้งก็จะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ ไม่น่าจะทำ high ได้ครับ high ที่ เก้าจุดหก ไม่น่าจะขึ้นไปแตะนะฮะ โฮมโปรติดที่ สิบจุดแปด แนวโน้ม stop loss แล้วก็ ที พี โฮมโปรสัปดาห์ที่แล้วอัปเดตให้ดูบ่อยมากนะครับ เนี่ยตรงนี้ แล้วก็พูดไปแล้วนะว่ามันไม่ควรจะหลุด low low ในที่นี้คือ ในสัปดาห์ก่อนเนี่ยมันหลุดมาสองครั้งนะครับ ก็คือวันที่ สามสิบ แล้วก็วันที่สี่ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะมันหลุดไส้ลงมาครับเนี่ยหลุดไส้ลงมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควร นะไม่ควรหลุดหลุดไส้ก็ไม่ควรหลุดนะครับ แต่มันหลุดลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าโมเมนตัมเนี่ยน่าจะเป็นทิศทางของการทิ้งตัวลงมากกว่า สังเกตได้จาก high ก็ได้ครับ high เนี่ยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นราคา ราคาทุนที่ สิบจุดแปด เนี่ยไม่ได้ไกลมาก นะ ก็เดี๋ยวรอ <laughs> อาจจะได้ stop loss นะครับสำหรับชุดนี้แล้วก็ไปรอเก็บข้างล่างกันใหม่ครับ อาจารย์ครับ ไอ ที ซี เข้าได้อืม ไอ ที ซี เนี่ยเคยเอามาเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ว่ามันเกิดใบพัด นะ ไอ ที ซี เกิดใบพัดตั้งแต่วันที่สอง นะฮะ เพราะฉะนั้นหลังจากเกิดใบพัดเนี่ยโดยปกติ มันจะเล่นได้ประมาณสี่วันครับ ซึ่งวันที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแท่งที่หนึ่งเล่นไปแล้วนะครับ แท่งที่สองก็เล่นไปแล้ว และแท่งที่สองเนี่ยเด็ดสุดคือมันมันไปชนต้านครับ <laughs> เนี่ยฮะมันไปชนต้านเดิมซึ่งเป๊ะเลยนะฮะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เพราะฉะนั้น มันมีโอกาสที่วันที่สามวันที่สี่นะครับแท่งที่สามที่จะเกิดแล้วก็แท่งที่สี่เนี่ย มันจะไม่เล่นนะฮะ เพราะมันชนต้านไปแล้ว โอเคไหมตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังถ้ายังไม่มีของไม่แนะนำครับ แต่ถ้ามีของอยู่แล้วก็ลุ้นเบรกได้ครับไม่มีปัญหาเพราะมันเราความเสี่ยงมันต่ำอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่มีของนึกออกไหมฮะว่าต้นทุนจาก ยี่สิบสามจุดสี่ กลายเป็น ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง อ่ะคือมากกว่ากันเกือบบาทนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงจะมากกว่าค่อนข้างเยอะนะฮะต้อง ต้องระวัง บี วาย ดี Graph Day แท่งเทียนวันที่ ยี่สิบหกเดือนเก้าเนี่ย แบบนี้ปิดแกร็บไหมคะอ่ะมาดูครับ บี วาย ดี น่าสนใจนะ ยี่สิบหก อยู่ไหนเนาะอ๋อยี่สิบหก อ๋อ ไอ้แก็บเนี้ยเหรอฮะ โดยส่วนตัวนะ ผมไม่มองว่าเป็นแก็บครับ เพราะว่า ไส้ตัวเนี้ย ถือว่าทำหน้าที่ในการปิดแก็บอยู่แล้ว เห็นไหมครับ ไส้เนี่ยมันลงมาปิดแก็บของมันอยู่แล้ว สมมุติว่านะครับ ตรงนี้มันไม่ปิด แล้วแท่งเนี้ยเนี่ยวันที่ยี่สิบหกถือว่าปิดไหม ก็ถือว่าปิดอยู่ดีนะครับ แล้วก็ปิด อันนี้คือคือปิดตอกฝาโลงเลยครับ วันที่สี่เรียบร้อยนะฮะ อาจารย์พืชแม่นมากบอก ซี บี จี จะไป แปดสิบสี่ ก็ใกล้แล้ว อินทัศบอกจะไปร้อยก็ใกล้แล้ว เอ่อตอนพี่เดียวยัง แปดสิบถึงเก้าสิบ ก็บอกจะไปร้อยก็ไป อ๋อ โอเค ขอบคุณมากนะครับ อันนี้เป็นหน้าม้าหรือเปล่า <laughs> ทีมงานเราจ้างมาเอง อ่ะจะเพื่อวิเคราะห์ ที เอช จี ว่าตอนนี้ต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานไหมคะ คือต้องบอกว่าดราม่ากำลังมาดังเลยนะฮะของ ที เอช จี แนะนำว่า Google ครับ แล้วก็ดูฮะ พิมพ์คำว่าหมอบุญ แล้วก็ ที เอช จี ครับคุณก็จะเจอแบบเรื่องราวแบบโอ้เป็นมหากาพย์เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งฮะ มีสองโรงพยาบาลนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับ นั่นก็คือ ที เอช จี ธนบุรีกรุ๊ปนะครับ แล้วก็ เครือโรงพยาบาลราม เนี่ยแต่ถ้าเกิดใครที่ไปถือ โรงพยาบาลอื่นที่ใต้โรงพยาบาลรามอันนั้นไม่เกี่ยวนึกออกไหมอันนี้อันนี้ปัญหามันมาจาก ที เอช จี แล้วมันก็ลามขึ้นมาหาบริษัทแม่ เพราะว่ารามเนี่ยไปถือ ที เอช จี ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถวๆนี้ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะกระทบสองตัว อย่าเพิ่งไปเล่นให้ให้ฝุ่นมันหายตลบก่อน ให้มันรู้ก่อนว่าใครเป็นใคร เงินมันไปอยู่ที่ไหนหรือจะฟ้องกันยังไงให้ให้ให้มันแบบฝุ่นมันตลบก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเทรดทองในกลุ่มคือมีการนำเทรดสดๆใช่ไหม คือเราจะพาดูหน้าเทรดสดครับ ส่วนใครจะเทรดไม่เทรดอะไรยังไงเนี่ย แล้วแต่ risk to reward ของณสถานการณ์นั้นๆเลยครับว่าเรารับได้ไหม ซึ่งการรับความเสี่ยงได้ของแต่ละคนแน่นอนครับมันไม่เหมือนกันเนาะ โอเคอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับในคลิปนี้คำถามไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมขออนุญาตเรียงใหม่ดูสิ มีใหม่ไหมไม่มีนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมแอดไลน์กันเป็นเพื่อนไว้ที่ ไลน์ at Money Hero มีข้อมูลอะไรดีผมส่งให้ดูในนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย